สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ ห้าร้อยเจ็ด ค่ะ ห้าศูนย์เจ็ด รหัสด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือค่ะ ราย ไอ ดี และก็เบอร์โทรของทางร้านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่แบบว่าสดใสมากนะคะ และก็มีความสุขในการที่จะมาถ่ายคลิปมาก คุณแม่มันน่ารัก น่ารักตั้งแต่ขั้นตอนน้ำส้มไปเลือกผ้าเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้แอบมีสปอยมาก่อนหน้านี้สักพักแล้วไม่รู้ว่ามีใครเล็งมาอยู่ไหมนะคะ โอเค เดี๋ยวน้ำส้มจะทำคลิปนี้จะเป็นคลิปอธิบายแบบละเอียดละเอียดนะคะ และเดี๋ยวจะมีคลิปแบบว่ารีวิวสั้นๆให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบดูคลิปยาวเดี๋ยวรอดูคลิปสั้นก็ได้นะคะ อันนี้รหัส ห้าศูนย์เจ็ด ค่ะ ตัวนี้จะเป็นงานลูกไม้ฝรั่งเศสที่ดอกลายทั้งตัวและก็คือสดใสน่ารักแบบนี้ เชื่อว่าคลิปนี้จะต้องยอดวิวเยอะแน่นอน คุณแม่จะต้องอยากดูคลิปนี้แน่นอน มันสวยค่ะคุณแม่ค่ะ และดอกลอยคือไม่ต้องพูดไม่ต้องโฆษณาเลย น้องลอยแบบลอยจริงๆนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะสดใสมากและก็ราคาไม่แรงไม่แพงเลยนะคะ ถึงแม้จะจะเป็นผ้าบุหงาฝรั่งเศสเนี่ย แต่คลิปนี้คุณแม่ค่ะลูกไม้วิภาจัดให้จัดมาให้ราคาน่ารักเบาๆ ตัวนี้แค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทด้านในซับในซาตินด้วยนะ แอบสปอยก่อนนะคะ โอเคนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นงาน pre-order สั่งตัดไม่มีพร้อมส่งนะคะ คุณแม่สั่งมานะคะ ก็คือรอคิวประมาณ สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วันแล้วแต่คิวในช่วงนั้นๆเนาะ รีบบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะสำหรับใครที่มีแผนกำหนดการใช้งานรบกวนเผื่อเวลาสั่งตัดและก็จะส่งให้ทางร้านด้วยนะ มีพร้อมส่งแค่ตัวเดียวตัวที่น้ำส้มใส่เนาะ นอกนั้นคือจะมีผ้าเก็บไว้นะคะ แล้วก็คือเราก็จะตัดตามที่สั่งเนาะ รอของ สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วันประมาณนี้ร้านเรารอคิวไม่นานค่ะนะคะ ไม่มีพร้อมส่งนะคะ โอเค ราคาสำหรับไซส์ปกติค่ะ ไซส์ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง และ สี่สิบสี่ ราคาเดียวกันทั้งหมดเลย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ บอกไซส์แล้วบอกรายละเอียดงานคร่าวๆแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเราไปดูรายละเอียดแบบลึกๆกันเลยค่ะ สำหรับแบบค่ะคุณแม่ค่ะด้วยความที่เนื้อผ้าเขาจึ้งมากเขาสวยปังมันเลิศขนาดนี้แบบจะไม่มีอะไรเยอะแยะค่ะ งานตัวนี้จะเป็นงานคอกลมปาดนะคะ คอกลมปาดในลักษณะนี้ในแบบที่คอนี้เราสวยเราใส่เราขายดีค่ะ คือตัวนี้เนี่ยมันเหมาะกับการเป็นเสื้อผู้หญิงเสื้อออกงานเนาะไม่ว่าตัวนี้จะใส่สร้อยหรือว่าอะไรก็ขึ้นนะคะ ใส่ต่างหูก็ได้ใส่สร้อยก็ได้นะคะสำหรับตัวนี้เนาะไม่ไปแย่งซีนเนาะตอนแรกก็ว่าจะใส่เหมือนกันแต่คือไม่อยากใส่มาเพื่อให้มันไปแบบไปเด่นตรงอื่น คืออยากให้คุณแม่โฟกัสกับเสื้อนะคะ ก็เลยแบบโอเคนั้นอธิบายให้ฟังแล้วก็ใส่สร้อยได้สวยเลยนะคะสำหรับคอนี้ใส่ต่างหูก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะออกงานคือเลิศมาก แล้วก็แขนค่ะตัวนี้มาพร้อมกับแขนกระบอกบานปลายแขนหรือแขนคุณนายค่ะคุณแม่ค่ะอ่านี่ของเราคือจะไม่บานแบบบานเยอะเกินไปบานแฟชั่นไม่ใช่บานแบบนั้นเนาะไม่ใช่บานแบบบานลุ่มล่ามบานแล้วแบบใส่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้ใส่อีกนะคะ อันนี้ค่ะก็คือมาในขนาดที่กำลังดี ไม่ใช่เป็นกระบอกแบบกระบอกแคบๆเนาะมันก็จะดูปกติเกินไปเนาะอ่ะก็จะเป็นกระบอกบานปลายแขนเล็กน้อยแบบนี้นะคะนี่เลยขนาดกำลังดีค่ะนี่นะคะแล้วก็ตัวเสื้อค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นทรง A ออกน้อยๆแบบนี้นะคะด้านข้างคือผ่าข้างให้ด้วยบริเวณสะโพกทั้งสองฝั่งแบบนี้นะคะงานตัวนี้แน่นอนว่าไม่มีเส้นคัดเนาะเพราะว่าเราไม่อยากตัดดอกค่ะอยากจะโชว์ลายผ้าทั้งด้านหน้าและด้านหลังแบบสวยๆแบบนี้นะคะอันนี้คือด้านหน้าเนาะและก็คืออันนี้คือด้านหลังนะคะเห็นไหมคะว่าคือให้ผ้าไปแบบ สวยอลังทั้งตัวเลยไม่ว่าจะเห็นด้านหน้าเห็นด้านข้างเห็นด้านหลังสวยหมดนะคะคุณแม่ขางานเรามีซิปนะคะไม่อย่างนั้นใส่ไม่ได้นะคะซิปจะอยู่ทางด้านซ้ายมือด้านข้างซ้ายมือเนาะอ่ะซิปจะอยู่ทางด้านนี้นะคะนี่เลยนะคะด้านหน้าเราก็จะเห็นลายผ้าแบบเต็มๆนะคะด้านข้างนะคะในส่วนของตรงแขนเสื้อเนาะก็จะมีลายนะคะแต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ยในส่วนของตรงแขนเนาะลายเราจะไม่วางปูผ้าแบบแน่นๆตรงนี้ตรงแขนเพราะไม่อย่างนั้นนะมันจะไปแย่งกันเด่นทั้งหมดมันจะดูรกไปนะคะเราจะมีดอกให้ในส่วนของตรงตัวเสื้อนะคะในส่วนของตรงแขนค่ะก็จะมีดอกมาในส่วนเป็นแบบนี้นะคะน้องก็คือจะมาเล็กๆปะปลายนะคะมันรวมรวมๆแล้วมันจะลงตัวสวยแบบนี้นี่ค่ะคุณแม่สวยมากนะคะไม่อันนี้แทบจะแบบไม่ต้องอธิบายเยอะเลยคือน้องสวยจริงๆอ่ะอันนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของเนื้อผ้ากันค่ะคุณแม่คะผ้าค่ะผ้าตัวนี้จะเป็นผ้าบุหงาเนาะผ้าบุหงาตะข่ายนะคะก็จะเป็นเนื้อเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะตัวนี้นะคะและก็ตัวนี้เนี่ยน้องจะเป็นดอกลอยทั้งหมดเลยนะคะในส่วนของลายดอกนะคะไม่รู้ว่าเรียกว่าดอกอะไรอะเป็นดอกนี้ไม่แน่ใจว่านี่คือเขาเรียกว่าดอกไม้ประเภทไหนเนาะน้องจะเป็นดอกนี้จะเป็นลายนี้นะคะนี่เลยคือลอยทั้งตัวลอยทุกดอกลอยแบบนี้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะด้านในของตัวเสื้อค่ะในส่วนของตรงแขนเนาะเหมือนเหมือนเดิมค่ะเราจะบุผ้าตะข่ายให้ทั้งตัวเลยค่ะแบบนี้นะคะในส่วนที่สัมผัสกับผิวคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นช่วงเนินอกนะคะหรือว่าช่วงแขนนะคะแต่ว่าตัวนี้พิเศษมากๆนะคะด้านในค่ะซับในนะคะเราจะใช้เป็นผ้าซาตินให้ด้วยนะคะเพิ่มความเงางามให้กับตัวเสื้อเนาะถ้าเกิดไปเป็นซับในธรรมดาเนี่ยอ่ะมันก็จะแบบไม่ได้ขับให้มันเด่นขนาดนี้อันนี้น้ำส้มใส่ซาตินให้เลยค่ะคุณแม่ค่ะใส่ซาตินให้เลยเนาะก็อ่ะนี่นะคะมันก็จะข้างในเป็นซับในซาตินเนาะมันจะขับให้ลูกไม้ด้านนอกเราเด่นขึ้นนะคะแบบนี้นะคะทีนี้สีสันค่ะคุณแม่ขาสีสันเนี่ยลายดอกเผินๆเขาจะเหมือนกันเหมือนกันแต่มันไม่เหมือนกันนะน้ำส้มจะอธิบายให้ฟังนะคะอย่างตัวที่น้ำส้มใส่อยู่เนี่ยดอกดอกที่เยอะที่สุดและดอกที่เด่นที่สุดเขาจะเป็นสีฟ้าเห็นไหมคะอ่ะสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้านะคะตัวนี้ด้านในส้มก็จะรองซับในซาตินสีฟ้าให้นะคะเวลาสั่งถ้าถูกใจสีนี้เฉดนี้คุณแม่สั่งสีฟ้าเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะตัวนี้นะคะ ตัวนี้ดอกที่เยอะที่สุดเขาจะเป็นโทนชมพูค่ะชมพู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 ตัวนี้ส้มจะลองซับในสีชมพูให้แล้วพื้นตะข่ายเขาก็ไปเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะอ่ะตัวนี้คือสีชมพูเห็นไหมคะมันจะมีความต่างกันเนาะและอย่างตัวนี้เนี่ยอ่ะเห็นไหมคะว่าตะข่ายเขาเป็นสีเหลืองนะคะดอกที่เยอะที่สุดก็จะเป็นเฉดเหลืองนะคะด้านในส้มก็จะลองผ้าเอ่อ ซาตินสีเหลืองทองให้นะคะก็จะเป็นเฉดนี้เดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ดูทุกตัวคุณแม่ตัวนี้มันสวยจึ้งมากเดี๋ยววันนี้ตัวตัวนี้จะขออนุญาตทำคลิปแบบหลายๆคลิปเลยนะคะคุณแม่จะเห็นคลิปรหัสห้าศูนย์เจ็ดเนี่ยถี่นิดนึงเพราะภูมิใจนำเสนอจริงๆนะคะชอบมากดูจากอาการ present นำเสนอขายก็รู้ว่าชอบจริงๆนะคะนี่ และคือตัวนี้คุณแม่สามารถใส่ออกงานได้หรือแม้กระทั่งเนี่ยค่ะใส่กับกางเกงลุคนี้ก็ดูดีอ่ะคุณแม่มันดูแบบ ดูแฟชั่นก็ได้ดูไปออกงานก็ได้ดูทำงานก็ได้ดูแบบได้หลายโอกาสจริงๆแล้วมันสวยแล้วมันเด่นแล้วฝรั่งเศสนะคะสีสันสวยทุกสีมันมีสามสีคุณแม่ค่ะเห็นไหมคะสวยทุกสีเนาะนี่สีแรกใส่มาเปิดคลิปสีฟ้าค่ะสีฟ้าค่ะคุณแม่สามารถเอาเสื้อตัวนี้ไปตัวหนึ่งเนาะแล้วก็คือถ้าด้านล่างถ้าคุณแม่มีกระโปรงผ้าไหมหรือผ้าซาตินสีอะไรในตัวนี้ค่ะเห็นไหมคะใส่ได้หมดเลยถ้าคุณแม่มีซาตินสีฟ้าใส่ได้นะคุณแม่มีซาตินสีชมพูใส่ได้นะสีนี้ใส่ได้สีนี้ใส่ได้เห็นไหมคะเอาไปแมทง่ายมากด้วยเพราะน้องข้างในเขามีหลายสีค่ะแล้วก็เอาไปแบบใส่ตามธีมงานได้เลยสวยและ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ปกติถ้าเกิดเป็นผ้าฝรั่งเศสเกรดเนี้ยต้องขึ้น สองพัน แต่ช่วงนี้พูดจริงๆว่าทำราคาแบบน่ารักน่ารักมาให้แหละนะคะพูดจริงๆพูดแอบพูดพูดเบาๆเลยไม่รู้จะพูดยังไงให้ตรงไปกว่านี้อีกแล้วนะคะอ่ารู้ๆกันอยู่เนาะทำราคาสุดๆแล้วมาให้นะคะด้านในก็ซับในใช้ผ้าแบบแพงกว่าผ้าซับในปกติด้วยใช้ซาตินให้ด้วยอะนะคะยังแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ อะนะคะรับเถอะนะแล้วก็คือผ้าพับหนึ่งตัดได้ไม่กี่ตัวนะก็ถ้าใครสนใจค่ะรีบไลน์มาสั่งโทรมาสั่งได้เลยนะคะอันนี้จะเป็นสีฟ้านะคะจะพยายามยืนให้ดูนะคะจะอวดชุดเรานะคะชุดเราสวยจริงๆสีฟ้าค่ะคุณแม่ค่ะคุณแม่เอาไปใส่กางเกงก็เลิศนะคะควรมีสุดๆเลยนะรุ่นเนี้ยห้าศูนย์เจ็ดค่ะสีฟ้าค่ะเดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนอีกสองสีให้เลือกเนาะแล้วเดี๋ยวทำคลิปแบบว่าถ่ายใส่หุ่นให้ดูด้วยนะคะถ่ายแบบซูมผ้าให้ดูด้วยอันนี้สีฟ้าค่ะ ด้านหลังเนาะด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้รหัสห้าศูนย์เจ็ดและตัวนี้จะเป็นสีชมพูนะคะเพื่อไม่ให้สับสนเดี๋ยวนะส้มขึ้นชื่อสีไว้ให้ด้วยค่ะตัวนี้สีชมพูสวยทุกสีเลยผ้ามันสวยจริงๆค่ะคุณแม่ค่ะดอกน้องคือร้อยทุกอันแต่ว่าวิธีการดูแลสำหรับใครที่ดูมาและกำลังกังวลว่าดูแลยากไหมต้องส่งซักรีดไหม บอกเลยว่าไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องคุณสำหรับการดูแลนะคะ คุณแม่ขาไม่ต้องเอาไปส่งซักรีดนะคะ เราสามารถดูแลเขาได้เองนะคะ ที่บ้านง่ายๆนะคะ ไม่ต้องใส่เครื่องเนาะเอาไปซักมือนะคะ แล้วก็อย่าขยี้เขาแรงๆนะคะ เพราะว่าเนื้อเขาเป็นตาข่ายอันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ได้ใส่เปื้อนอะไรมากมายเนาะก็แค่แช่แฟบไว้แล้วก็ขยำขยำขยำแล้วก็สะบัดสะบัดขึ้นตากเนาะเวลารีดค่ะคุณแม่ขาใช้ไฟกลางเนาะก็ตัวนี้มันไม่ได้ผ้ามันก็เนื้อดีอยู่มันไม่ได้แบบวูบง่ายวูบไฟง่ายขนาดนั้นนะคะ เนื้อเขาก็ดูแลรักษาง่ายเหมือนเนื้อผ้าบุหงาทั่วไปมันไม่ได้ดูแลยากอะไรเลยนะคะ และส่วนดอกๆตัวนี้ค่ะคุณแม่ขาใช้ไฟกลางรีดทับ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 น้องได้เลยไม่มีปัญหานะคะ ไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใดเนาะสำหรับใครที่กังวลว่าดูแลยากไหมไม่ยากอย่างที่คิดไม่จำเป็นต้องสั่งส่งซักรีดแต่ส่งก็ได้แล้วแต่เนาะอ่าแต่ว่าดูแลที่บ้านก็ได้นะคะ ขอโทษด้วยที่อาจจะพูดเยอะนิดนึงนะคะ แต่ว่าอยากจะอยากจะสื่อสารกับลูกค้าอยากจะคุยกับคุณแม่เนาะก็อ่ะนี่นะคะ สีชมพูค่ะ ระหว่างพูดไปเนี่ยก็จะยืนให้ดูสีไปนะคะนี่ค่ะสีชมพูนะคะ ด้านในซับในซาตินเนาะซับในซาตินอย่างดีสีชมพูให้นะคะ ขับลายดอกให้เด่นและเสื้อมันสวยจริงๆนะคะ แอบกระซิบว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยผ้าตัวนี้เนี่ยน้องส้มชอบมากถึงขนาดว่ายักไว้ตัวยักไว้เพื่อที่จะตัดเดรสของตัวเองใส่เลยนะ ชอบจริงๆนะคะ ดูได้เลยว่ามีความสุขมากกับการมาใส่ present เสื้อให้อ่ะชอบจริงๆค่ะมันสวยเห็นไหมคะนี่เลยนะคะ ไซส์นะคะมี สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ นะคะ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ไซส์ใหญ่กว่านี้ตัดให้ได้นะคะ เพิ่มค่าผ้าขึ้นเล็กน้อยเนาะ ยังไงก็สอบถามกันเข้ามาก่อนได้นะคะ ก็อย่าลืมเผื่อไซส์นะคะ อกจริงเท่าไหร่บวก สอง นิ้วเป็นไซส์เสื้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีชมพูเนาะ สีชมพูนะคะ พื้นตาข่ายเขาค่ะจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ ยืนให้ดูเนี่ยยืนให้ดูสีเนาะ พูดเยอะนิดนึงนะคะ คุณแม่ค่ะขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวจะมีคลิปแบบสั้นๆให้นะคะนี่ค่ะ อันนี้คือสีชมพูเนาะ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท งานไม่มีพร้อมส่งนะคะ รอสินค้า สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วันประมาณนั้น แล้วแต่คิวในแต่ละช่วงนะคะ สวยจริงๆนะคะ ใส่กับกางเกงก็ได้ ใส่ไปเดินห้างนั้นเลิศสุดๆไปเลย คนมองแต่ลงรถเลยเชื่อหนูนะคะ สวยค่ะ นี่ค่ะ สีชมพูค่ะ รหัส ห้าร้อยเจ็ด ค่ะ คุณแม่ค่ะ และสีนี้เป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองซับในซาติน สีเหลืองทองอ่อนๆแบบนี้ให้ค่ะ พื้นตะข่ายตัวนี้ก็สีเหลืองนะคะ มีสามสี สีฟ้า สีชมพู สีเหลือง น้ำส้มรู้เลยว่าตอนนี้ทุกคนกำลังแบบสวยทุกสี และก็กำลังตัดสินใจอยู่ใช่ไหมว่าอยากได้สีไหนหนูก็แนะนำให้ไม่ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าหนูเองชอบทุกสีนะคะ เพราะว่าทั้งสามสีนี้น้ำส้มเป็นคนไปเลือก แล้วก็แมทซาติน แมทผ้าตะข่ายเองนะคะ แน่นอนว่าน้ำส้มชอบทุกสีจริงๆค่ะนะคะ สวยทั้งสามสีเลยนะคะ สีไหนก็ใส่สวยแล้วคือมันแบบ มันสวยแปลกตาจริงๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นผ้าที่ยังไม่มีมีใครมีแน่นอนเนาะ มันเป็นผ้าแปลกใหม่เนาะ เป็นผ้าฝรั่งเศสค่ะ ไม่ต้องบอกเลยว่าผ้าน้องแพง เพราะว่าคุณแม่ลองดูการอ่ะการทอ การถักทอ เพราะว่าน้องรอยทุกดอกขนาดนี้นะคะ ผ้ามันแพงแน่นอน คุณแม่ปกติมันคือมันต้อง สองพัน กว่าเหมือนที่เราขายขายกันเนาะ สองพัน กว่า สองพันสองร้อย สองพันหนึ่งร้อย อะไรประมาณนั้นเลยนะคะ แต่ช่วงนี้ให้แค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ไม่รับก็ไม่รู้จะรับตอนไหนแล้วนะคะ แล้วคือผ้ามันมีจำนวนจำกัดนะ ไม่ได้พูดเล่นพูดจริงๆ ว่าผ้ามันมีจำนวนจำกัด คือถ้าตัดหมดก็คือหมดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสนใจคุณแม่คะไลน์มาสั่งโทรมาสั่งได้เลยนะ ถ้าใครไม่รู้ไซส์ตัวเองนะคะ คุณแม่อย่างนี้นะ วัดอกจริงนะคะ เป็นนิ้วไม่ต้องเผื่อ วัดเอว วัดสะโพก วัดหน้าท้องเป็นนิ้วไม่ต้องเผื่อนะ แล้วก็แจ้งกับคนรับงานได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราช่วยปรึกษาดูแลไซส์ให้นะ แต่คุณแม่ต้องรู้ไซส์ตัวเองนะคะ ว่าเราอกจริงเท่าไหร่แล้วมีหน้าท้องไหมนะ ต้องวัดให้ถูกต้องเป็นนิ้วแบบไม่ต้องเผื่อนะคะนะคะอ่าแต่ว่าถ้าใครรู้ไซส์ตัวเองแล้วรีบไลน์มาสั่งโทรมาสั่งก่อนที่สีที่ถูกใจจะหมดนะคะ อันนี้สีเหลืองค่ะ พูดเยอะนิดนึงเนี่ยคืออยากให้ดูสีเนาะ จะยืนเฉยๆก็กระไรอยู่ก็ขอพูดสักหน่อยแล้วกันนะคะ สีเหลืองค่ะคุณแม่คะในส่วนของตรงแขนเนาะนี่มันก็จะมีแบบดอกให้ปะปลายแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้ไปแย่งกันเด่นกับตรงช่วงตัวเนาะ ถ้าอันนี้ก็เด่น อันนี้ก็เด่นไม่ไหวละนะ อาจจะไม่กล้าใส่กันนะคะ อันนี้คือแบบผ่านการคิดมาแล้วเนาะว่าเป็นประมาณนี้แหละสวยนะคะ คุณแม่รับตัวนี้ไปสักตัวหนึ่งเนาะ และข้างล่างเนี่ยอ่ะสมมติตัวนี้สีเหลืองใช่ปะคะ แน่นอนใส่กระโปรงทองได้ ตัวนี้สีเหลืองใช่ไหมคุณแม่ใส่กระโปรงฟ้ายังได้เลย ใส่กระโปรงเขียวอ่อนยังได้เลย ใส่กระโปรงชมพูยังได้เลยนะคะ แมทง่ายมากแล้วคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ถูกไปไหน ถูกแบบงงเหมือนกันว่าเอ้า ช่วงนี้ทำเอายอดวิวคนดูเลยค่ะ คุณแม่ค่ะ พูดตรงๆนะคะนะคะ ราคานี่คือทำเอายอดคนดูเลยค่ะ อยากให้คนดูช่องเยอะๆแค่นั้นเลยนะคะ นี่ค่ะทำมาเรียกกระแสสักหน่อยนึงนะคะ รหัส ห้าศูนย์เจ็ด ค่ะ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะสำหรับไซส์ปกติ สามสิบหก จนถึง สี่สิบสี่ เนาะ สี่สิบหก สี่สิบแปด ทำได้ค่ะ ก็คือบวกค่าผ้าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเนาะ ทุกตัวไม่มีพร้อมส่งนะคะ เป็นงาน pre-order สั่งตัดตามออเดอร์คุณแม่นะคะ รอ สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วันประมาณนั้นค่ะ นี่เลยนะคะ สีเหลืองค่ะ ก็เดี๋ยวมีคลิปสั้นให้ดูด้วยนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะยาวแล้วล่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ